สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมแม็คโครซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้จะพามาดูคุณปู่ อายุอานามนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนนี้ก็ปีกนกนะครับ 220 ถังน้ำมันใหญ่มาก มาดูคุณปู่ของเราครับ โคมัสุ PC 200 รุ่น 5 control สั้นนะครับ ปั๊มเดิมครับ เครื่องเดิม เดิมทุกอย่าง ยังใช้งานปกติครับ มีซึมนิดๆ แผงออยครับ ไม่มีฝากระโปรง เพราะมันเก่านะครับ ช่วงล่างเปี้ย roller 7ตัว แคเรีย2ตัวนะครับ ล้อนำผมเป็นของรุ่น 3 นะครับ แอร์มี เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะครับ โอ้สวิงกิ๊กมากครับ เพิ่งทำปีกายนี่ครับ โอลิงเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง เครื่องก็เหมือนกันครับ ทำปีกายนี่ครับ กิ๊กเลย โบเปลี่ยนได้2 เดือนครับ สภาพก็โอนะครับ สีถลอกนิดๆ บูมได้ดามแล้วนะครับ บูมครับ โอเคครับ สำหรับคุณปู่ ใช้งานดีครับ ไม่จุกจิก รถในตำนาน นี่ครับทีเด็ดของทีมงานเลยครับ แกะมาใหม่ๆสดๆ เจ้า XCMG XE 215C แต่งนาซาเสาธงครับ สุดจัด ประหลัดบอกวาซาน พามาดูครับ มีอะไรบ้าง นี่ครับกรองอากาศ ฟิวครับ ตัวนั้นฟิว กรองใหญ่มากครับ นี่แบตเตอรี่ครับ น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาปัดน้ำฝนครับ นี่แผงแอร์ แผง oil cooler หม้อน้ำครับ อะไรต่างๆ ตัวนี้จะเป็นคันเอาท์นะครับ เวลาเราจอดรถเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไว้อยู่ที่วงกลมนะครับ ที่เป็นขีดๆนี่คือเปิดนะครับ ถ้าเราจะใช้เราก็เปิด นี่นะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิด โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นบ้าง โอ้ยฮ้อนคักพี่น้อง ฝนก็สิมาอีกแล้ว งานกับบริเฮ็ด ฝั่งทางนี้จะเป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นกรองโซล่า แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใช่กรองไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม K3V นะครับ Japan ทั้งหมดนะครับ Isuzu 172 เป็นเครื่อง Direct นะครับ ช่วงล่างนี่จะยาวครับ ยาวมาก roller 8ตัว carrier 2ตัวนะครับ ตัวเดินของดูซาน เวลาขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นยากมากครับ มันกว้างมาก เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะครับผม นี่ครับ เครื่อง Isuzu 6BG 1T 173 แรงม้ากำลังเหลือเฟือครับ สู้แข็ง ถือว่าใช้ดีครับ ที่เติมน้ำมันไฮดรอลิก ตัวนี้มันมีปั๊มดูดน้ำมันแบบออโต้ด้วยนะครับ นี่ครับ กิ๊กเลย รถ 1,890 ชั่วโมงนะครับ แกะกล่อง แกะกล่องพี่น้องเอ้ย โอเคครับ ทีเด็ดของทีมงานโชคชลชัย สนใจติดต่อได้นะครับ ถมที่ขุดสระ ขุดคลอง โป๊ะสวิงครับ ชุดแพ โอ้ แห้งกิ๊ก มีซึมที่ฝาเติมมานะครับ ฝาปิด อู้ย บุ้งกี๋บักใหญ่พี่น้องเอ้ย พูดอะ อีพ่ออีแม่บุ้งกี๋ อู้ ใหญ่คัก แถมลายแยกมาด้วยนะครับ พร้อมใส่เลยนะครับ พู้นน่ะ เบิ่งความกว้างพี่น้อง บักกว้างเลยครับ ขึ้นเทรลเลอร์จนสิบ่หวิด สำหรับบักยักษ์ใหญ่เฮา ตัวนี้ก็เป็นดำนะครับ JO8C 210 ฮีโน่ สมอเงิน ส่วนสองคันนั้นเป็น JO7C 185 ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ 47 ครับ LC 708 ฝนตกครับ พายุเข้าจอดยาวเลย นี่เป็นคันแรกครับของบริษัท รถคันนี้ประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ คันนี้ นี่ครับ รถไม่ค่อยได้แต่งนะครับ ไม่เหมือนแถวบุรีรัมย์นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ